สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมเดินทางนะครับ เข้ามาเบิ่งคอกควายงามสายพันธุ์พัฒนาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นต้องทักทายนะครับ ผู้ดูแลฟาร์มก่อนนะครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
อ้ายชื่อหยังครับ
ชื่อพงษ์ครับ เป็นผู้ดูแลฟาร์ม PDS ฟาร์มครับ
PDS ฟาร์ม บ้าน ตำบล อำเภอครับอ้าย
บ้านเลขที่ 123 หมู่ 5 บ้านโคกกุง ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
มื้อนี้มีควายสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งจักโต
สองโตสามโตครับ
สองสามโตเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้อ้าย เว้าตัวนี้เลย ดึงแล้วขวางไปพุ้นอ้าย ดึงแล้วขวางไป ดึงแล้ว
ตัวที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ ทองสยามนะครับ
ทองสยามนี่เป็นลูกตัวไหน
เป็นลูกของทองเอก
เป็นลูกทองเอก
แม่หยกเพชร
แม่หยกเพชร เอา อายุอ้าย
อายุ 2 ปี 4 เดือนครับ
2 ปีกับ 4 เดือนนะครับ นี่พี่น้องครับ ตอนนี้ความสูงเคยวัดบ่
อันไปสนามประกวดล่าสุดนี่ 150 ครับ
สนามประกวดล่าสุด 50 อัพ กาฬสินธุ์
ครับ
50 อัพ
150 อัพ
อายุแค่ 2 ปีกว่า
2 ปี 4 เดือน
อ๋อ ลูกทองเอก ใบหลอดมี
ใบมีเบิด
แม่เราอยู่ไสตอนนี้
อันนี้บ่ฮู้แน่นอนครับ
แต่ว่าแม่เราใหญ่บ่ เห็นบ่
ใหญ่ครับ
โอ้ ใหญ่ เป็นสายได้แม่เรา
โครงสร้างใหญ่ สายอุทัยครับ
โอ้ สายอุทัยนะครับ พี่น้องครับ เอา ดึงหน้าเราไปพุ้นอ้าย เอาท้ายเราวนมา ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง หยุด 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 ลูก หยุด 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 บาดนี้ ป๊าด พี่น้องครับ เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย
ยืนดี
ไปประกวดว่าหั่นนี่ เข้ารอบนำเพิ่นบ่
ประกวดมังหันกะ รุ่นนี้ รุ่น 140 ถึง 150 ในอันดับ 5 ครับ
มีควายจักโต
ควาย 50 โตครับ
โอ้ ปานพุ้นบ่
แม่นครับ
50 โต
ครับ รุ่นนี้ 50 โตครับ
เราเข้าที่ 5
เข้าที่ 5 ครับ
ป๊าด คิดว่าสิได้บ่
บ่คิดว่าสิได้จักเม็ดนะครับ มันหลายแหม มันหลายโต
ตอนไปตอนนั้นมันบ่เต็มที่แม่นบ่
แม่นครับ มันบ่ทันเต็มที่
เป็นควายเลี้ยงแบบธรรมดา
แบบธรรมดา
ป๊าด เบิ่งไข่พี่น้อง เบิ่งไข่ ตอนนี้เฮาทันทับบ่อ้าย
ยังบ่ทันเปิดครับ เพราะอายุมันบ่ทันได้
โอ้ คิดว่าสิเอาไปใส่อีกบ่นี่
ก็กำลังเลี้ยง
เออ
ไปสนามอันข้างหน้านี่ครับ อันประมาณอีก 2 เดือน 3 เดือนนี่ครับ
ไปแน่นอน
ไปแน่นอนครับ
เพราะว่าพี่น้องได้เบิ่งกันแน่นอนชื่อหยังก่อ
แม่น
ชื่อเรา
ชื่อทองสยามครับ
ทองสยามครับพี่น้อง ลูกทองเอกนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งเขาพี่น้องครับ อายุแค่ 2 ปีกว่า ตอนนี้ปาเข้าไป 150 อัพพี่น้องครับ นะครับ เบิ่งหน้าตา
รับประกัน 150 อัพ
เออ เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าเขาคมคายนะครับ รูปหล่อ ควายเกือบ 60 กว่าโต อ้ายเพิ่นว่า
แม่นครับ
ฟาดเข้าไปว่ามันสิบ่ได้ที่นำเขา มาอยู่ที่ 5
มาอยู่ที่ 5 เฉย
ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นเทื่อแรกของควายตัวนี้ครับ
ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรกเลยครับ
ป๊าด พี่น้องครับ ครั้งแรกในชีวิตเราเลย เข้าไปรอบแรกได้ที่ 5 เลย คันมีคนมักอยากได้ราคาบ่นี่ มีราคาบ่อ้าย
ก็มีอยู่ครับ เปิดอยู่ครับ
เปิดหลายปานใด
ก็ 300,000 อัพขึ้นครับ
300,000 ครึ่ง
ก็ประมาณครับ
350,000 เนาะ
ครับ
มาคุยกันก็ได้เนาะ
ก็มา แม่นครับ มาเบิ่งซะก่อน มาเบิ่งแล้วจั่งมาคุยกัน
ราคานั้นราคานี้
ครับ
เดี๋ยวว่ามันบ่สม
แม่นครับ
มาเบิ่งโตเอา
ให้มาเบิ่งเอาครับ
ผมว่ามันเอาขามาเกิดควายตัวนี้พุ้น
มันเป็นสายประกวดอยู่แล้วนะ
ขาจะได้คือใหญ่คักแค่นี้
ก็มันใหญ่
ได้แต่งบ่เล็บ
เราพ่อเราแม่นมากครับ
โอ้ยเล็บก็บ่ได้แต่งเลย
ใหญ่ แม่นครับ
ตางามงามงามควายตัวนี้นะครับ เบิ่ง ผมพาพี่น้องเบิ่งกันคักๆ ชัดๆ พุ้นล่ะ คักบ่ ป๊าด ใหญ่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  เอา 3 ขีดครึ่ง <laughs> เอา แต่ท้ายรายการจัง
ในสนามก็ว่ามันสิ อันสู้เขาบ่ได้ เขาไปแล้ว มันสู้เขาได้อยู่ได้
นั่นเป็นจังไดบาดนี่
ครับ
เอา เดี๋ยวแต่ท้ายรายการสนใจยังทักพี่น้องครับ ผมจะใส่เบอร์อ้ายเพิ่นไว้นะครับ เอา ชมตัวต่อไปอ้ายเฮาบาดนี่ อยู่ล้อยางไปเลย อยู่ล้อยางกันนะ พูด พูด โอ้ย ยางป่านสร้างพี่น้อง ยางงามงาม พูดล่ะ เอา นี่คักขนาดพี่น้องครับ พี่น้องครับ มาชมตัวต่อไปบาดนี้นะครับ ตัวนี้เราซื้อยังไง
ตัวนี้คือดาวมงคลครับ
เจ้าดาวมงคล เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเฮาเนาะ
แม่นครับ
อายุตอนนี้อ้าย
อายุ 3 ปี 3 เดือนครับ
3 ปีกับ 3 เดือน ตอนนี้เขาเปิดผสมแล้วบ่
เปิดผสมได้ 20 กว่าโตแล้วครับ
โอ้ แล้วมันมีทายาทบ่อ้าย
มีตัวหนึ่งนะครับ
อยู่ในฟาร์มเขานี่
อยู่ในฟาร์มนี่ครับ
โอ้ ออกมาตัวหนึ่งแล้ว
ออกตัวหนึ่งนะครับ
ป๊าด ความสูงเท่าไหร่เป็นได้นี่
ความสูงจะ 170 แล้วครับ
โอ้ 470 แล้วพี่น้อง เคยเข้าสนามจักเทื่อบ่
เคยเข้าสนามสามสี่เทื่อแล้วครับ มีการันตีถ้วยแชมป์ครับ
ได้ถ้วยแชมป์พร้อม
แม่นครับ
โอ้ บ่มันธรรมดานะครับ เอา นี่ นี่ พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งความใหญ่ บาดนี้พ่อเราเป็นตัวใด
พ่อนี่เป็นหยกจูเนียร์ครับ
พ่อนี่คือเจ้าหยกจูเนียร์
ครับ
แม่ละบาดนี้
แม่กำไลครับ
แม่กำไล
ครับ
ป๊าด เขาซื้อมาแต่จักเดือนจักปี
ซื้อมาแต่ประมาณปี 6 เดือนมั้ง ประมาณนี้ครับ
ปีกว่าๆ มาเลี้ยงอยู่นี่
ครับ
โอ้ พี่น้อง เบิ่งท้ายใส่ผมเนี่ย นี่ เพิ่นนี่ตอบโจทย์ได้นะครับ แล้วก็เป็นควายที่ท้ายบักนาวตัดนะ ท้ายบักนาวตัดนี่ เงาหางนี่ใหญ่ปานหางแง้ ปานหางแข้ พู้นขา เบิ่ง สายเราตรงๆ นี่เป็นสายใดนี่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเลย
ครับ
นี่สไตล์เพชรอุดร อ่างลึกนะครับ ลึกควายตัวนี้ ลึกแล้วก็กว้างนะครับ หน้าเขานี่เปิดงามนะครับ หน้าเขาเปิดงามพุ้น ใหญ่หึก พุ้น ป๊าด เกือบ 170 พี่น้องครับ พุ้น ตอนนี้ค่าผสมอยู่เท่าไหร่อ้าย
เริ่มต้น 2,000 ครับ
2,000 บาท
ครับ
เอาแม่บอกมา
แม่นครับ
แม่พันธุ์มา
เอาแม่พันธุ์มาสมเอาครับ
อ๋อ เฮามีฝากบ่
กับบ่อครับ
สถานที่เฮาบ่ทันได้
แม่นครับกำลังเริ่มพัฒนาฟาร์มอยู่ครับกำลังขยับขยาย
ใหญ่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 คักใหญ่คักพี่น้องครับใหญ่คักเจ้าดาว ดาวมงคลเป็นไว้
ดาวมงคลครับ
เออใหญ่คักอีหลีพี่น้องครับนี่2,000 บาทจักเทือประกัน
เอาจนติด
เอาจนท้องพุ่นละติ
จนมั่นใจว่าติดพุ่นนะครับ
โอ้ยพี่น้องครับนี่คือเกษตรกรอีหลี พี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับ สายพันธุกรรมยังไงของสายไอ้เพชรอุดรนะครับ เจ้าดาวมงคล ลูกไส้ใบยกพี่น้องครับใหญ่เกือบ170แล้ว นี่2,000 บาท นี่2,000 บาท ดาวมงคลนะครับ ดึงหนาแล้วหันหน้ามากันได้เอาหน้าแล้วมาเบิ่งเขากันนะหมุนแล้วไป เอาท้ายแล้วใครแล้วก็งามพี่น้องครับเอาหันหน้าแล้วมาบัดนี้หันหน้าแล้วมา
เบิ่งเบิ่ง
อ้าวหยุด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 
บ่โดน หยุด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 
โอ้ยถ่วมหัวรีบเจ้าสูงหลายปานไหนในบัตรเจ้านั่น
ก็70แล้วครับ
<laughs> 170เอ้าจูงแล้วย่างเขาคอกซ้ายบัดนี้จูงแล้วย่างเขาคอกให้เพิ่นเบิ่งพูดพูดป๊าดใหญ่สร้างพี่น้องครับพุ่นสร้างมีเขาพุ่นคักบ่งามพี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ เป็นแม่บอกไงใส่จัมโบ้ในฟาร์มเฮานะครับ ตัวนี้เป็นควายไปจากไหนมาจากไหนไอ้ควายแม่นี่
ตัวนี้นะครับกะเอามาแต่ควายสาวพุ่นนะครับ มาอยู่นี่ก็ประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆแล้วล่ะ
ปีหนึ่ง ปีกว่าๆแล้ว
ครับ
พอแล้วบัดนี่
พ่อเนี่ยเป็นสายใหญ่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋ออยู่นวพลนวพลฟาร์ม
ครับ
เป็นลูกเป็นหลานของปู่เบิ่มบัดที่นี่แม่ละบัดนี่
แม่เป็นของเราของ1,500,000ครับ
โอ้เจ้าละตัวแรกนี่เป็นลูกตัวใด
ลูกของดาวมงคล
โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งได้บัดนี่ได้จักมือไร
ได้2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ลูกดาวมงคลขาเป็นขานะครับ พี่น้องครับขาเป็นขา เล็บเป็นเล็บพูดล่ะป๊าดไงครับความสูงไรปานนี้ไอ้
ความสูงสำหรับแม่นี่นะครับ ประมาณ155 up
155 up เนาะเขาวัดกันว่าหัน155 up คิดว่าสิฮอด106บ่
ฮอดครับ แล้วสิใหญ่กว่านี้อีก
เนาะเพราะว่ามันเพิ่งได้ลูกแรก
ครับ แม่นครับ
พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยลูกดาวมงคลพุ่นคักบ่พี่น้องได้จักมือนี่
ได้2 อาทิตย์ครับ
14 มือ
แม่นครับ
ป๊าดตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้สายประกวดอีกหนึ่ง
ข่าวดีแข้งขาเงาวดีใหญ่ดีครับ
แข้งขาสุดยอดนะครับเร็วๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆพี่น้องอยากจองจังจองนะครับเราซื้อแม่อย่างนี้ครับไอ้
แม่รจนาครับ
แม่รจนาเป็นลูก1,500,000พ่อนี่เป็นเจ้า
บิ๊ก
ใหญ่
ใหญ่กาฬสินธุ์
ใหญ่กาฬสินธุ์อยู่ฟาร์มนวพลฟาร์มนะครับพี่น้องดึงหนาแล้วไปไอ้เอาท้ายแล้วมา
แม่แรกของพี่เดชฟาร์มครับ
นี่ละแม่แรกของพี่ดีเอสฟาร์มเพิ่นปาดพูดล่ะเห็นบ่ ตัวนี้คือสิบ่มีราคาเนาะอ้าย
ตัวนี้บ่ทันมีครับ
บ่ทันมี
ครับ
นอกจากฮอดระยะเวลามัน
ครับ
ตอนนี้บ่ทันมี ยังฮักอยู่นะครับ พี่น้องอยากไปอยากมา อยากมาเยี่ยมมายาม อยากมาทับเจ้าดาว หรือว่าอยากมาติดต่อสอบถามราคาของเจ้าหยังเกาะ
เจ้าดาวมงคลครับ
เจ้าดาวมงคลนะครับ บอกสถานที่ตั้ง บ้าน ตำบล อำเภอ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพิ่นนะครับอ้าย
นะครับ สำหรับ PDS ฟาร์ม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ 5 บ้านโคกกุง ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 087 863 9080 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 080 030 5372 ครับ
เสี่ยหยังครับ
เสี่ยประจิตครับ บริหารงานโดย
บริหารงาน
คุณประจิต ประชาชิต
ครับผม เอา ติดต่อสอบถามกับเสี่ยประจิตได้นะครับ ทุกเมื่อ พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใด หรืออยากมาผสมเจ้าดาวมงคลแน่ เจ้า
ทองสยาม
ทองสยามแน่
ครับ
นะครับ เอา สนใจก็ทักทายกันเข้ามา หรืออยากได้ราคาติดต่อสอบถามกับเสี่ยประจิตนะครับ บริการถ้ารับโทรศัพท์พี่น้องอยู่แล้ว สุดท้ายต้องขอขอบคุณอ้าย อ้ายหยังก็
อ้ายพงษ์ครับ
อ้ายพงษ์มื้อนี้เด้อ
ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณพี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ